โอละนอ เอาอันนี้เพิ่นว่าชาติคือความเป็นอยู่ของพวกชาวประชาศาสนาคือเครื่องอบรมบ่มนิสัยใจข้อซอยเห็นเป็นพลเมืองดี มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระสุขีจะไล่ดีพระองค์มองรัฐธรรมนูญคือกฎหมายการปกครองที่ปกป้องชาวไทย ให้พากันศึกษาศรีวิไลพัฒนาและก้าวหน้ายืนยงเจริญเถิดชูทรง ชาวไทย เอ่ย โอ ละนอ นวลนวล เอ่ย เอาอันนี้บัดนี้ให้ค่อยฟังก่อนล่ำเลขสี่ล่ำให้น้องให้พี่ฟังเบิ่งน้ำกันเลขสี่นี่สำคัญเทิงดีเทิงสัวบ่แม่นล่ำไปทั่วฟังเบิ่งเป็นอย่างศาสนาราชยังยืนยงคงที่พุทธธรรมบริษัทที่ช่วยกันน้ำจูนยังบ่เศร้าบ่สูญคำสอนของทานผู้บ่คิดบ่อาจว่าล่ำไหลเหตุผลซุ่มนั้นเรียกว่าคนซุ่มปัญญาอ่อนมีภิกษุภิกษุณีเริ่มก่อนเป็นผู้นำพาพวกท่ายกท่ายิกาถือกันสืบไปศาสนาจังใดบ่เสื่อมบ่สูญได้สร้างน้ำทำบุญโกดเก่าความซัวพ่อเข้าใจแล้วตัวพี่น้องทั้งหลายเกิดแล้วแก่เก็บตายหนีไปไม่พ้นสี่อย่างนี้เป็นต้นเปรียบเทียบความจริงพ่อเป็นหลักอ้างอิงคำนวณด่วนทีโลกเข้านี่ก็อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมธาตุสี่นั้นก็สมจับกันเป็นก้อนมีธาตุแข็งธาตุอ่อนรวมเข้าสบกันธาตุสี่นี่สำคัญสร้างสาทุกอย่างทุกชนชั้นต่างๆทั่วโลกโลกาตลอดหอดสัตว์สาแมงวันแมงมีคนเฮานี่ก็อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมธาตุสี่นั้นก็สมจับกันเป็นก้อนมีธาตุแข็งธาตุอ่อนรวมเข้าสมกัน มีธาตุโอ้ยเอาไหม
ต่อต่อได้ครับต่อต่อได้
ก็ได้บ่
ต่อได้ครับ
เอาอันนี้มีธาตุแข็งธาตุอ่อนร่วมเข้าสมกันฉะนั้นโอ้ยเราเป็นจังไดล่ะมื้อนี้คือเว้าของเว้าค่าย เอาไม้ต่อเลยบ่ค่ะ
ต่อเลยครับ
เอา เอาอันนี้ตลอดหอดซับสาแมงวันแมงมี คนเนอกขี่ตานี่ต้องกินต้องท่าน คนนอกขี่ตานี่ต้องกินต้องท่านเพื่อสิไปนิมพานเสาวันสันสีลูกเคยขับคุณพี่เอ่ยไอ้ชายหญิง พระอินทร์เว้าความจริงมีเมียอยู่สี่ สุสาดาเป็นพี่เมียใหญ่อินท่าอีกกับสุจิตตาที่สองรองต่อสุนันทาเด้อพอเป็นผู้ที่สามสุนันทาเด้อพอเป็นโอ๊ยทำไมหลงหมดซื้อเมียพระอินทร์ สุสุสาดา
สุชาดา สุจิตตา
สุกิตตาสุนันทา
สุนันทาก่อนเด้ สุจิตตาผู้ไทย
อืม เอาเอาไป ได้ดีบ่นอบัดนี้ สุสาดาเป็นพี่เมียใหญ่เย็นท่าอีกกับสุกิตตาที่สองรองต่อคนที่สาม ไปได้บ่เนาะก่อนนี่เนาะสิบ่ได้เปลี่ยนก่อนสักที
เปลี่ยนได้บ่ล่ะแม่
เปลี่ยนได้บ่ก่อน
ครับ
เปลี่ยนได้แม่นบ่
ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
เออเอา
เอาอันนั้นสลับกับประวัติเรียงกันก็ได้
อืมเอาเล่าเป็นไทยไทยเป็นเล่าวสไปมันจะค่อยสิคล่อง
เอายาวเลยบ่
ยาว